วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของไปสุภูสุคน FC ทางช่องอไก่แก้วชาแนลเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาตามมันต่อพี่น้องลาวพัฒนาลาวพัฒนาก็ มาเบิ่งแนวทางเนาะ ของออตอมแตกเด้อพี่น้องของออตอม ออตอมแตก บ่แม่นตัวเด่น แตกตัวรองเลขออก 5092 เบิ่งของอไก่แก้วแตกบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อนอไก่แก้วรู้สึกว่าสิเข้าแต่เลขเด่นเด้อพี่น้องอไก่แก้วเข้าที่เลขเด่น เข้าเลขเก้าตัวเดียว5092อ่ะ รอไล่หามาตามมันต่อ ครับอไก่แก้วก่อน เข้างวดเว้นงวดของออตอมสิเดินดีอยู่พี่น้องอไก่แก้วครับ ลาวพัฒนามื้อนี้วันที่ 22เนาะพี่น้อง22มื้ออื่นวันที่23 23 12 67สิเข้าปีใหม่แล้ว เด่น4 6 8จับประกบประกบ5 6 5 6 7 45 46 47 65 66 67 85 86 87 จับคู่ให้เรียบร้อย 46 47 86 45 จับคู่ให้สี่คู่คือเก่าพี่น้อง เรียบร้อยนะ เด่นนี่บ่พลาดแน่นอน บ่มักที่ประกบคู่ก็เอาเลขเด่นไปหาประกบเด้อพี่น้อง 4 6 8 ไปหาประกบเอา เอาไปตามกันต่อสำหรับของออต้อม ออต้อม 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 งวดประจำวันที่ 23 12 67 เลขเด่น 4 5 6 ประกบ 0 1 กบ 0 1 2เด้อพี่น้อง เลขก็สิได้ก็มีประมาณนี้ 40 41 42 50 51 52 60 61 62 62 42 61 ใส่ละลืม 60 เรียบร้อยของ อ.ต้อม ชื่นชอบตัวใดก็หาจับเอาเด้อพี่น้อง <coughs> บ่มักที่ผมประกบให้ก็หาเลขมาประกบเอา อ่ะเรียบร้อยของ อ.ต้อมกับลาวพัฒนา วันจันทร์เด้อพี่น้องวันจันทร์วันที่23มื้ออื่นรอติดตามสิมาตามนัดบอกของ อ.ต้อม อ.ต้อมนี่เขาดูเด้อเขาดูดูพี่น้องเขางวดเว้นงวดห้างวดนี่หลุดสองงวดผมนับเบิ่งคำนวณเบิ่งล่ะห้างวดหลุดสองงวดห้างวดหลุดสองงวด เขาดีบ่ได้ก็เขางวดเว้นงวดก็มี เอ้ารอติดตามกันตอนต่อไปมาลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งมื้ออื่น <coughs> วันจันทร์มื้ออื่นพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องส่ำนี้เนาะ <coughs> คลิปหน้าได้ตัวใดเด่นตัวใดดีจังว่ากันใหม่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ